สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชเสนอ ข่าวสารงานสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดนครศรีธรรมราช
เรารวมตัวกันอยู่
มารวมใจกันไว้
พร้อมก้าวเดินต่อไปภาคภูมิใจรักมั่นองค์กร
เราจับมือสร้างสรรค์ฝ่าฟันเพื่อราษฎร
ด้วยรักและเอื้ออาทรจากกรมส่งเสริมสหกรณ์
ด้วยความหวังดี
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม นายชวรัตน์มณีโลก นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทน สหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมโครงการรณรงค์วันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยภายใต้แนวคิดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ใสสะอาดร่วมต้านการทุจริตและร่วมกล่าวประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตพร้อมถ่ายภาพหมู่เพื่อแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันในการต่อต้านทุจริตปลุกจิตสำนึกและปลูกฝังค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริตมีคุณธรรมและจริยธรรมและร่วมกันสร้างสังคมที่ไม่ยอมไม่ทนและไม่เฉยต่อการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบเกิดเป็นภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กรณสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช